สวัสดีค่ะพบกับบุญฝ่ายสาวอีสานคนของบัวรุปป่งูคือเกาค่ะอคมอนี้บุญฝ่ายจะมาแนะนํำสบู่ลดสิวค่ะเป็นสบู่ใบปอนะคะใบปอออร์แกนิกผลิตจากว่านหางจระเข้ที่นำเข้าจากเกาหลีน100%นะคะมีสีซอยรดสิวนะคะแล้วก็ ผสมส่วนผสมนะคะก็จะมะีน้ำมันมะพร้าวเทสเซียไทยน่าชุ่มชื้นนะคะเทสเซียนาเข้านิ่มเกินยุดกับลดการยาการของใบหนานะคะแล้วก็จะมีส่วนผสมของกิสเซเลีนนะคะเทสเซียไทยซิ่งโซกโป๊กที่จะไปอุดตันรูขุมขนของเข้านะคะก็คือยับยั้ง บ่ให้ไปอุตตรนิคมขนนะคะตอนนี้ปุ๋ยฝ่ายใส่ยูนะคะแปากกาขายยูค่ะเป็นตัวที่ปุ๋ยฝ่ายแน,น่ามนะคะปุ๋ยฝ่ายใส่ตัวนี้ช่วงหลังขอดนะคะตอนนี้ปุ๋ยฝ่ายก็คลอดน้องอน่องซื้อดอกมิเกลนะคะคลอดออกมาใน้ซีเดือนกัวซีเดือนก,กัวแล้วนะคะมื่อไหรแต่งหน้าจะเต็มมากนะคะแต่งหน้าจะเต็มมาให้ดูนะคะทาลิป เขียนคิ้วแล้วกันท่าหนาหนึ่งแดงมาให้เบิงเนาะว่าวิสัยใส่แล้วมันเป็นจากไหนนะคะอันนี้ราคาหนึ่งยิบาบาทนะคะสองก้อนตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะสองก้อนสองฟรีในราคาสอง้อห้าสิบแดบาทนะคะก้อนหนึ่งก้อนมีเจ็สิกรัมค่ะแต่ก่อนนี้ห5สิห้ากรัมนะคะเดี๋ยวนี้มีเจ็สิบกรัมแล้วมาเดี๋ยววิสัยจะมาแนะนำให้เบิงนะคะ แต่ก่อนปุยฝ่ายเป็นสิวนะคะเป็นสิวประจําเลยนะคะตอนนี้สิวไม่มีสักนิดแล้วนะคะที่ว่าม,มีสังเกตแต่ว่ามีอยู่ใส่ข้างนะคะหายภายในคืนเดียวค่ะเพราะว่าเป็นประจําเดือนนะคะเป็นประจําเดือนมาด้ก็เลยคือก่อนและหลังค่ะปกติปุยจะมีปัญหาเกี่ยวกับสิวประจําเดือนอยู่ตลอดแต่ตแต่เมื่อพอสบู่ใบฟอตัวนี้นะคะกับว่า กับบอมี่เสียวหิเลยะค่ะแต่กับมีมีหลงมากเป็น,นึงแต่ก็หายภายในคืนเดียวนะคะมา mm hmm. อยากให้ใจให้ร้อนะคะอ่ะน,นี่แกะให้ดูนะคะเน mm ี hmm. <Yeah. S 2> ่ยเขาจะมีซองดีฟอมให้ด้วยหน,นึ่งซองนะคะ mm hmm. อันนี้ก็จะเป็นสบู่แก้นบนนะคะ mm hmm. ซองเอาใส่ซองตีปฟองเข้าไปนะคะสงสัยนีย่ตีนไรี่ยคันไ้เลย่รออเข้าไนี่ค่ะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะค่ะมาเริ่มเลยนะคะมึงอามููใบป,ปอออร์แกนิกแล้วคะ่ะ มันมันจะบอเห็นให้แสบตาสีล่างคึงเข่าตาแต่มันก็จะบอแสบตามันจะเห็นเห็นห้าลลางไรๆหลอดแร้วกันจะบ่กมีอาการแสบหนานะคะค่ะจะลางให้เมืองแล้วค่ะว่ารีสติกเอ่อฉีดเป็นมาว่าเอ่อเครื่องสำอางแน่นๆเนาะมันจะออกแบบ เริ่มใส่นาฬิกาข้อมือก่อนนะคะใส่ ผิวตลอดนะคะคุณผ yes. ิว่เราพ่อัวเป็นผิวนี่เราค่อเป็นผิวเราเป็นไทยนี่ก็แก่อนขอดตอนนี้ถอกมันก็เป็นสิวค่ะตามจริงคุเป็นสีตั้งแต่อายุ12ปีนะคะแต่ก่อนก็เป็นิวแค่ หนึ่งแต่ไม่ใจขึ้นแห้งมาค่ะก็เลยเป็นสีตะเกียรอยเป็นสีเม่ตลอดเลยะคะมนคเอการด้านเรองเขาบอกเลยนะคะเรามอกว่า ก้อนผิวเลยเนี่ยค่ะแต่ตะกอนนะที่แบบว่าผู้ใดเคยกับไปดูตอนที่ผู้หเลี่องสมุกายานะค่ะมันจะเป็นผก้อนกอนคอดตอนที่หนองดูลรวกค่หลังคอนยิ่งยนหลายนะคะเนี่ยาดวยนะคะมพูใบมอเีกนะคะออร์แกนิคค่ะซึ่งตอนที่ใส่หรอกก็ขายดูอย่างเงี้ยนะค่ะสำหรับชวงเเปดผวเนาะอนณหภูมิต่ตะกอ เป็นพี่แมวมือสองนะคเราอนะอูะรวน้งว่าลื่อตาแล้วก็แสรตานะครับเข้าตาเขาก็แสรตาค่ะแล้วก็มีจกุที่แบบว่าลาางทีตงนี้มตัวแหนงที่ดุยลางในตัของค่ะมันไม่เป็นนิสัยมันดุย นิสัยที่แบบว่ามูจะเป็นคนมากล้างหาสองรอบเราแหกคือว่าล้างทำความสะอาดรอบสองกือห้างแบบลุงบมดูมันเป็นความคิดที่แบบว่าเออเป็นแค่คิดของมยเองนะคะ สิวไม่มีเลยนะคะหลังจากก่อนเป็นขั้นสีตลอดคะ oh. ่ะปากแนนำเลยนะคะนี่ค่ะสบู่ใบโอออร์อเกนิกนะคะ oh. สบู่ใบปออออ์เกนิกเนี่ยก็เจ็ดสิบกรัมนะคะนี่ใส่ได้โดนแห้งอีลีค่ะถ้าใครสนใจช่างซืบติดต่อคุยขอมากด้นะคะเดี๋ยวคุยกปากรายละเอียดลง ในใต้คอมเมนต์ให้นะคะค่ะจะได้กระฝากอุดหนุนเราก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะกดทุกอย่างเลยนะคะค่ะจังไหนมือนีกับมารีวิวให่บึงว่าเนี่ยค่ะเนี่ยต้าใบปอสีเขียวที่เป็นกระแสดังอยู่ในติก๊กต็อกนะคะค่ะมันดีหลีค่ะสนใจสั่งซื้อสั่งซื้อกับปุ๋ยได้นะคะ มื่อนี้ไปลสวัสดีค่ะบ๊ายบาย